Hi สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่channel สะบัดต่อ เออ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของ channel เลย ก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาแนะนำตัว แนะนำตัวว่าเราเป็นใครทำไมถึงมาทำช่อง YouTube แล้วก็มาทำทำไมทำเพื่ออะไรแล้วก็ทำแนวทางไหน อ่า ก่อนอื่นเราชื่อต่อ หรือที่ทุกคนเรียกว่าสะบัดต่อสะบัดต่อเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะมันเป็นชื่อในเอกที่รุ่นพี่ตั้งให้ตอนที่เข้ามามหาลัยแล้วมันมีการรับน้องเขาก็ตั้งให้ว่าสะบัดต่อไม่รอแล้วนะตอนนั้นแบบแม่สีตางดังไงเออแล้วไปไปมามาเนี่ยเพื่อนก็เรียกเราว่า สะบัดต่อเฉยๆสั้นๆบางคนก็เรียกสะบัดทีนี้รุ่นพี่ก็เรียกด้วยมันก็เลยกลายเป็นแบบชื่อติดหูที่คนอื่นเรียกเราเราก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อช่องนั่นเอง Channel Channel นี้เนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าเป็น Channel ที่เป็น Vlog Lifestyle นะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยเป็น คนชอบดูหนังไงไลฟ์สไตล์แบบชอบดูหนังนอนดูซีรีส์ไปดูหนังที่โรงหนังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็น Channel ที่คอนเทนต์หนักไปทางเรื่องของภาพยนตร์นั่นเอง แล้วทีนี้พูดถึงเรื่องคอนเทนต์แล้วเรามา คุยกันเรื่องแนวทางของช่องดีกว่าว่าคอนเทนต์ของช่องเราเนี่ยจะทำอะไรกันบ้าง หนึ่ง คอนเทนต์หลักอย่างที่บอกเลยว่าคอนเทนต์หลักของช่องเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของภาพยนตร์ก็จะมีตั้งแต่คลิปรีวิวภาพยนตร์คลิปแนะนำภาพยนตร์รายสัปดาห์คลิป รีแอคชั่นตัวอย่างคลิปพูดคุยเมาส์มอยซีรีส์หรือกระทั่งเป็นเมาส์มอยแบบกึ่งกึ่ง spoil หนังเก่าที่เราชอบในวัยเด็กแล้วเราก็อยากเอามาแบบว่า แนะนำเอามาให้มันเป็นที่รู้จักมากขึ้นนั่นเอง และทีนี้คอนเทนต์รองล่ะเป็นเรื่องของอะไร ให้เธอดูที่ตัวเราเราเป็นคนอะไร เราเป็นคนอ้วนคนอ้วนทำอะไรกินใช่คอนเทนต์รองก็จะเป็นเรื่องของอาหารเราจะทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารไม่ว่าจะเป็นทำอาหารเออกินอาหารแล้วก็มีรีวิวอาหารจากร้านต่างๆนั่นเองก็เตรียมตัวเลยเราจะมาอ้วนไปด้วยกันอ้วนแล้วอ้วนได้อีกแล้วก็ในส่วนต่อไปจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ย่อยในส่วนของคอนเทนต์ย่อยเนี่ยเราจะทำอย่างชัดเจนเลยว่าให้เป็น vlog ที่เราอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆเราจะพาทุกคนมาแบบเรียนรู้ไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอย่างเรื่องที่กระเทยไม่เข้าใจอย่างเรื่องการเทรดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากลองเออเรื่องของ Metaverse ที่กำลังจะมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากลอง อะไรต่างๆเล่นหวยเราก็อยากลองเออคอนเทนต์ vlog เนี่ยก็จะไม่ตายตัวเลยก็มารอดูกันว่าแต่ละ อี พี เนี่ยจะเป็นอะไรอะไรเงี้ยอาจจะมีเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเพราะว่าเราก็เป็นเด็กอะไร เด็กท่องเที่ยว Spoil เหรอ เออ แล้วพอพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วมันจะมีคอนเทนต์มีคอนเทนต์หนึ่งก็คือคอนเทนต์เสริม จะเป็นคอนเทนต์ที่อาจารย์เนี่ยบีฟมาว่าควรจะมีอยู่ใน channel นะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องของการแนะนำสาขาก็คือสาขาการจัดการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ตอนนี้มันเป็นสาขาการจัดการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการ วิทยาลัย การจัดการอุตสาหกรรมบริการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาของเรานั่นเอง ก็จะมีตั้งแต่แบบว่า เออ สมัครเข้ามายังไง รอบไหนเป็นยังไง อะไรเงี้ย มาเรียนแล้วเป็นยังไง ก็จะมีแบบว่าแขกรับชงรับเชิญพิเศษมานั่งมามาพูดคุยว่ากิจกรรมในสาขาอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นยังไง อืม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ เป็นเรื่องของคอนเทนต์นะ ต่อไปเราจะพูดถึงช่องทาง ช่องทางที่เราจะทำเนี่ยก็มีหลายช่องทางเลย ก็จะมีตั้งแต่เพจ Facebook ก็จะคล้ายๆกับช่อง YouTube ของเราเลยก็ อัพคลิปอัพอะไรทั่วไปแล้วก็จะมีการโพสต์อะไรอย่างเงี้ยเมาส์มอยกับลูกเพจ แล้วก็จะมี Twitter ที่จะเป็นเอาไว้รีวิวสั้นๆ แบบเข้าใจง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็ TikTok ที่จะมีอัพคลิปแบบเหมือนคลิปตัวอย่างอะไรเงี้ยให้คนเข้ามาติดตาม วางแผนไว้ปะเออจริงๆก็จะเป็นแบบพวกคลิป reaction สั้นๆอะไรอย่างเงี้ยที่ สามารถดูได้ง่ายๆอะไรเงี้ยก็จะเอาไปอัพที่ทาง TikTok ด้วยอ่าโอเค ก็จะมีสี่ช่องทางประมาณนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวฝากทุกคนติดตามด้วยจริงๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ต่างๆไว้ให้ แล้วก็จะมีอ่าลิงก์ใน description ให้กดด้วย ยังไงฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย คลิปหน้าก็จะเริ่มเป็นแบบคลิปเมาส์มอย spoil หนังละ ก็ รอติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไม่เอา บ๊ายบาย ciao อย่างนี้ดีกว่า ciao บ๊ายบาย